สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือรายการ TNN Startup อยู่กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวัน เราเจอกันทุกวันพฤหัสบดี สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาที่นี่ TNN ช่อง สิบหก แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของ TNN Thailand ครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ผมก็จะอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจเหมือนกับสัปดาห์นี้ครับ พาไปดูเครื่องสแกนใบหน้า 3 มิติกันหน่อย นี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการแพทย์และก็ศัลยกรรมความงามออกแบบใบหน้าได้ดังใจได้อย่างไร น้องนุ่นพาเราไปดูกันติดตามกันครับ
ครับเอ่อเริ่มเลยก็คือคนไข้ก็เอ่อมองที่ตัวหน้ากล้องนะครับ แล้วก็ยื่นหน้าเข้าไป
ค่ะ
ใกล้เครื่องนิดนึงนะครับ เพื่อแล้วก็จะทำการ ถ่ายใบบันทึกใบหน้า สาม มิติ ซึ่งการบันทึกเนี่ยก็จะใช้ความรวดเร็วครับ ก็คือไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่ง วินาที สามารถที่จะบันทึกใบหน้าได้เลยครับ ตอนนี้คือเราก็จะต้องกำหนดบริเวณต่างๆ ที่เราสนใจที่จะปรับก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
บนจมูก ปาก คาง แก้มอะไรเงี้ยครับกำหนด พวกรายละเอียดตรงนั้นบนใบหน้าเสร็จแล้วตัวโปรแกรมก็จะไปคำนวณออกมาครับว่าว่าพอเราปรับเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง การปรับ เพิ่มลด
ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนทิศทางอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วก็จะเป็นเป็นตัวนี้ครับซึ่งเป็นหน้าจอที่คุณหมอจะเริ่มปรับหน้าให้คนไข้ดูแล้วครับ
รูปหน้าให้กับเราค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นุ่นได้ทำการสแกนนะคะเป็นใบหน้าของตัวเองเข้าไปเดี๋ยวลองดูนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะเมื่อผ่านการวิเคราะห์แล้วจุดไหนส่วนไหนที่จะต้องมีการปรับบ้างหลังจากนี้คือเรารออะไรคะอาจารย์คะ
ครับ ครับเอ่อเดี๋ยวเราลองปรับที่จมูกก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
เช่นปัจจุบันนี้จมูกอาจจะเป็นแนวนี้นะครับซึ่งถ้าคุณนุ่นคิดว่าอยากจะ
ค่ะ
ให้จมูกโด่งขึ้นเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะ
อ่า
ปรับได้
โอ้ว้าวคุณผู้ชมคะคือสามารถปรับได้ผ่านทางหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ
ครับเอ่ออย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นการปรับความสูงของดั้งจมูกนะครับก็
ค่ะ
สามารถที่จะหมุนดูได้ว่า
อ๋อนี่ไงสันจะขึ้นมา
ทิศทางที่เรา ที่เราสนใจเป็นยังไงเช่นสมมติว่าเราเราเพิ่มตรงนี้แล้วเราอาจจะต้องอยากเพิ่มตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เพื่อให้เข้าเข้ากับตัวความสูงที่ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็น after ส่วนอันนี้ก็จะเป็น before
ครับ
เครื่องสแกนใบหน้า สาม มิติที่นุ่นทดลองใช้เมื่อสักครู่ รองรับกล้องที่ให้ความละเอียดภาพแบบสูงสุดมากกว่า สิบ ตัวด้วยกันค่ะ อาจารย์บรมตันวัฒนพงษ์เล่าให้เราฟังว่า เครื่องนี้ประกอบด้วยไฟ แอล อี ดี แปดพัน กว่าดวง เพื่อที่จะทำให้แสงสว่างของใบหน้าอย่างครบถ้วน อีกทั้งจะช่วยให้การดึงข้อมูล สาม มิติของใบหน้า ได้ความแม่นยำสูงกว่าเทคนิคปกติ เครื่องมือนี้บริษัท Lumio ทรี ดี เป็นบริษัท Deep Press Startup ซึ่งเป็น spin-off มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำเทคโนโลยีการสแกน สาม มิติ ซึ่งพัฒนามาตั้งแต่ขั้นงานวิจัย จนถึงการออกแบบมาเป็น Product ที่ใช้งานได้จริงค่ะ
ครับก็ตัวเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการบันทึกใบหน้าสามมิติ
ค่ะ
ของคนไข้นะครับจุดเริ่มต้นมาจากการที่คนไข้เนี่ยเวลาไปคุยกับหมอเนี่ย มีภาพอยู่ในใจ ว่าเราต้องการที่จะ ได้รับการรักษาแบบไหนนะครับแต่ว่าภาพในใจนั้นนะไม่ไม่สามารถที่จะสื่อสารให้กับคุณหมอได้ชัดเจนส่วนคุณหมอก็มีภาพในใจเหมือนกันว่าแนวทางการรักษาจะเป็นยังไง
ค่ะ
ทำได้มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าภาพในใจตรงนั้นก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาให้คนไข้ได้เห็นเหมือนกันครับก็คือคุณหมอก็จะใช้เวลาในการ วางแผนน้อยลง
ค่ะ
ได้ผลการรักษาที่แม่นยำขึ้นส่วนคนไข้ก็สามารถที่จะ เห็นภาพของตัวเองแล้วก็ได้รับรู้ถึงผลการรักษาที่ที่จะได้รับครับ
สำหรับเครื่องสแกนใบหน้า สาม มิตินี้ได้ออกไปสู่โรงพยาบาลต่างๆอยู่ หก เครื่อง คือที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ คณะทันตแพทย์จุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ สามารถใช้ประโยชน์ในด้านทันตกรรม การจัดฟันไปจนถึงการเลื่อนขากรรไกร หรือการสแกนส่วนอื่นของร่างกาย เพื่อให้เกิดการรักษาที่แม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการนำนวัตกรรมตัวนี้นะคะไปเปิดใช้รองรับกับอุตสาหกรรมมาแล้วมากมาย ในส่วนของวงการทางการแพทย์บ้างค่ะ
ครับ
คนไข้ที่เราได้เอาไปใช้ เพื่อให้ช่วยปรับโครงหน้าของเขาอะค่ะ มีในส่วนไหนบ้าง
ในปัจจุบันเนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะได้ใช้อยู่ในโรงพยาบาลหลาย ๆ ที่ในทั่วประเทศนะครับซึ่งคนไข้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยก็มีทุกประเภทเลยครับตั้งแต่มีความพิการบนใบหน้าหรือว่าเอ่อเป็นเคสอุบัติเหตุที่จะต้องได้รับการรักษาแบบพิเศษนะครับซึ่งตัวเครื่องตัวเทคโนโลยีตัวนี้ก็จะช่วยในการบันทึกข้อมูลใบหน้าและช่วยให้เอ่อคุณหมอเนี่ยวางแผนการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ
ค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือนวัตกรรมเครื่องสแกนใบหน้า 3 มิตินะคะที่เป็นอีกหนึ่ง solution ดีๆ แล้วก็ตอบโจทย์กับในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะนุ่นก็ต้องขอขอบคุณค่ะอาจารย์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ดูแล้วก็ว้าวเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเทคโนโลยีอยู่ในมือสักอย่างอะไรมันก็เป็นไปได้ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมามาดูแพลตฟอร์มที่เขารวบรวมช่างที่จะช่วยคุณผู้ชมซ่อมบ้านได้ง่ายยิ่งขึ้น บริหารจัดการกันยังไงแนวคิดธุรกิจเป็นอย่างไรติดตามเบรกหน้ากับ TNN Startup ครับ